รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับกรณีที่แชร์วิธีสังเกตอาการป่วยของสุนัขด้วยการสังเกตที่จมูก หากจมูกมันชื้นหรือเปียกแปลว่าสุขภาพดี แต่ถ้าจมูกแห้งแปลว่ามันกำลังป่วย หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามเรื่องนี้กับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในทางหลักวิชาการจริงแล้วเนี่ยจมูกเปียกจมูกแห้งเนี่ยบอกลักษณะของการเกิดโรคไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่สัมพันธ์กันพฤติกรรมของสัตว์น่าจะเป็นตัวบ่งบอกได้ดีกว่าจะมาดูว่าจมูกแห้งหรือจมูกเปียกนะครับเพราะว่าจมูกของสุนัขมีหน้าที่ในการดมกลิ่นและก็แยกกลิ่นสุนัขเนี่ยใช้ประสาทของระบบรับกลิ่นเนี่ยได้ดีกว่าคนเยอะก็จะมีระบบเส้นประสาทมาเลี้ยงตอนนั้นค่อนข้างเยอะก็จะมีความไวสามารถจะจดจำกลิ่นต่างๆสุนัขจะใช้ระบบดมกลิ่นประสานกับระบบมองเห็นในแง่ของการแยกแยะตัวบุคคลหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเขานะครับ
เขาบอกสุนัขจมูกแห้งแปลว่าป่วยนะครับ
ไม่มีโรคอะไรที่ร้ายแรงที่ว่าทำให้เกิดจมูกแห้งหรือว่าทำให้จมูกผิดปกติไปอะไรพวกนี้นะครับยกเว้นโรคผิวหนังอย่างเดียวที่มีโอกาสเกิด
เขาบอกสุนัขที่สุขภาพดี จมูกจะชื้นหรือเปียกตลอดเวลา
ที่จมูกเขาเปียกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะเลียเองการเลียจมูกเนี่ยเป็นการเคลียร์พื้นที่การรับกลิ่นมากกว่านะครับเหมือนกับการทำความสะอาดมันก็จะเป็นอันหนึ่งที่ทำให้จมูกเขาเนี่ยทำงานได้ดีมากกว่าที่จะบ่งชี้อะไรบางอย่าง
เขาบอกด้วยว่าที่จมูกสุนัขมีต่อมเหงื่อ จมูกที่เปียกชื้นแปลว่ามันกำลังระบายความร้อนจริงหรือเปล่าครับ
คือความจริงอันนี้ไม่ค่อยจะสัมพันธ์กับเรื่องเหงื่อเพราะว่าสุนัขไม่ได้มีต่อมเหงื่อที่ชัดเจนเหมือนในคนนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ขับหรือระบายความร้อนเนี่ยอาจจะใช้น้ำลายจะเห็นว่าน้ำลายออกเยอะช่วงเวลาเขาวิ่งหรือหอบนะครับ
ถ้าอย่างนั้นจมูกเปียกหรือแห้งไม่ได้บอกถึงสุขภาพของสุนัขเลยเหรอครับ
บอกไม่ได้เลยครับการเปียกหรือแห้งเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันอย่างเช่นตอนเช้าตื่นมาเนี่ยสุนัขส่วนใหญ่จะจมูกแห้งหมดพอผ่านไปช่วงสายๆหน่อยกลางวันหน่อยกินน้ำมากขึ้นมันอาจจะเลียบ้างเพื่อให้ตรงส่วนนั้นเนี่ยชื้นตลอดเวลาการชื้นตลอดเวลาเนี่ยเป็นข้อดีช่วยในแง่ของการรับกลิ่นให้ทำงานได้ตามปกติมากกว่าเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์จากจมูกของสุนัขที่แห้งหรือเปียกได้นะครับเพราะว่าเกิดขึ้นได้ในช่วงวันหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าสัตว์ตัวนี้จะเป็นโรคหรือผิดปกติไปหรือไม่ครับ
แม้ความชื้นหรือความแห้งของจมูกจะไม่ใช่จุดสังเกตที่สำคัญของอาการป่วย
มันก็มีสรีรวิทยาของแง่ของการสร้างมิวคัสแต่มันเป็นภายในไม่ใช่เป็นภายนอกภายในโพรงจมูกเนี่ยมันก็จะมีมิวคัสเหมือนในคนเหมือนกันที่สร้างออกมาเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงหรือเพื่อที่ทำให้ข้างในนี้ไม่แห้งหรือบางครั้งเราเห็นอาจจะเป็นเมือกอยู่บนจมูกอาจจะมาจากน้ำมูกก็ได้เพราะฉะนั้นต้องดูอื่นๆประกอบนะครับมันไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ทุกเรื่องจมูกเปียกจากน้ำมูกเนี่ยมันก็ทำนองเดียวกันเพราะว่าเวลาที่มีน้ำมูกออกมาสุนัขก็จะเลียทันทีเพราะฉะนั้น จมูกเปียกหรือจมูกแห้งไม่ได้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของการเกิดโรค
แต่อาจารย์แนะวิธีสังเกตจมูกของสุนัขที่อาจมีความผิดปกติแบบนี้แทนครับ
เราตรวจดูได้ตัวเองได้นะครับว่าสุนัขเราเนี่ยจมูกแห้งจมูกเปียกผิดปกติหรือไม่นะครับก็ดูตามพื้นฐานว่ามีร่องรอยอะไรไหมที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วก็คือถ้าพฤติกรรมมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีผลมากกว่าการที่จะดูว่าจมูกเปียกหรือแห้งอย่างเช่นซึมนะครับไม่กินอาหารมีอาการท้องเสียอาเจียนมีน้ำมูกทุรนทุรายกระวนกระวายนะครับมีหลายๆอย่างที่เราสังเกตได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่เราไม่ได้เจอตามปกติสิ่งต่างเหล่านี้นะครับเป็นตัวที่บ่งบอกว่าสุนัขตัวนี้ผิดปกติไปควรจะมาหาสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุครับ
ดังนั้นสรุปแล้ววิธีสังเกตอาการป่วยของสุนัขจากจมูกที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
เออไม่จริงนะครับไม่ควรแชร์ต่อเพราะว่าจมูกแห้งจมูกเปียกเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้เลยว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยผิดปกติหรือมีโรคอะไรก็ตามจะทำให้เจ้าของสุนัขตกใจไปเปล่าๆแล้วก็เป็นกังวลเกินกว่าเหตุนะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์